สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของการสร้างรังของนกนะฮะที่นกแต่ละชนิดนั้นสร้างรังได้สวยงามน่าทึ่งแปลกและหาดูได้ยากมากซึ่งจะมีนกชนิดไหนและรังของพวกมันจะเป็นแบบไหนนั้นเราลองไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม แม่นกฮัมมิงเบิร์ดสร้างรัง นี่เป็นเรื่องราวของแม่นกฮัมมิงเบิร์ดตัวหนึ่งนะครับที่แสนฉลาดโดยมันได้สร้างรังอยู่กับลูกน้อยอีกสองตัวที่อยู่ใต้ใบไม้เพียงใบเดียวเท่านั้นซึ่งนักอนุรักษ์คนหนึ่งนะฮะจากปารากวัยได้หลงไหลในการถ่ายภาพและเฝ้าสังเกตการของนกฮัมมิงเบิร์ดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และในวันหนึ่งระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านเขาก็ได้พบกับรังนกฮัมมิงเบิร์ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนโดยรังของนกสามแม่ลูกได้ถูกสร้างอยู่บนก้านของต้นไม้และอยู่ใต้ใบไม้เพียงใบเดียวอย่างที่เห็นในภาพซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับหลังคาที่จะช่วยปกป้องพวกมันได้แบบพอดิบพอดีโดยนกฮัมมิงเบิร์ดนั้นเป็นนกที่ตัวเล็กจิ๋วและก็มีขนาดตัวประมาณหัวนิ้วแม่มือเท่านั้นรวมไปถึงมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหก กรัมซึ่งชนิดที่มีขนาดเล็กที่สุดนั้นก็จะมีน้ำหนักตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กรัมเท่านั้นแต่พวกมันก็เป็นนกที่สามารถกระพือปีกได้อย่างรวดเร็วและสามารถหมุนปีกได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาในทุกทิศทางนั่นจึงทำให้นกฮัมมิงเบิร์ดนั้นบินอยู่กับที่บินไปข้างหน้าบินถอยหลังหรือแม้แต่บินกลับหัวก็ยังได้ซึ่งนักอนุรักษ์คนนี้นะฮะก็ได้ถ่ายภาพรังของนกฮัมมิงเบิร์ดและนำมาเผยแพร่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาโดยหวังว่ามันจะกระตุ้นเตือนให้ผู้คนเนี่ยเคารพและดูแลธรรมชาติมากยิ่งขึ้น รังของนกอินทรี คุณผู้ชมเคยเห็นรังของนกอินทรีหรือเปล่าฮะโดยนกอินทรีนั้นเป็นนกที่สร้างรังด้วยกิ่งไม้มันจะวางชั้นแรกด้วยกิ่งไม้แต่มันจะเลือกกิ่งไม้ที่มีหนามและก็จะเอาใบไม้แห้งมาวางเอาขนนกมาวางทับด้านบนซึ่งก็ดูเหมือนไม่อันตรายจนกระทั่งลูกนกเริ่มโตขึ้นในรังที่พ่อแม่ของนกอินทรีนั้นช่วยกันสร้างไว้จนกระทั่งน้ำหนักตัวของลูกนกอินทรีเริ่มมากขึ้นมากขึ้นน้ำหนักของลูกนกที่เติบโตขึ้นทุกวันก็จะเริ่มกดทับขนนกกดทับใบไม้แห้งที่รองเอาไว้จนกระทั่งกดทับจนถึงกิ่งไม้ที่มีหนามซ่อนอยู่และหนามที่ซ่อนอยู่นั้นก็เริ่มทิ่มแทงเจ้านกน้อยและการที่พ่อแม่ของนกอินทรีเอากิ่งไม้ที่มีหนามไปวางไว้ด้านล่างของรังนั้นก็เพื่อให้ลูกนกอินทรีสามารถที่จะหัดบินได้ไวขึ้นและสามารถที่จะออกเผชิญโลกด้วยตัวเองได้และนี่ก็คือรังของนกอินทรีหัวขาวนะฮะโดยรังที่เห็นกันอยู่เนี่ยมีขนาด ห้า ฟุตหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรมีความลึกอยู่ที่ประมาณ สาม ฟุตหรือ ศูนย์จุดเก้า เมตรโดยรังของนกอินทรีหัวขาวที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกบันทึกเอาไว้นะฮะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เมตรและมีความสูงถึง หก เมตรเลยทีเดียวอย่างที่เห็นในภาพและจากการคาดคะเนในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบสาม นะฮะรังนี้เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักได้มากกว่าสองตันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นรังนกที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะฮะนั่น นกหัวค้อน และสำหรับนกหัวค้อนนะฮะเป็นนกน้ำขนาดกลางโดยสามารถพบได้เฉพาะทวีปแอฟริกาและเกาะมาดากัสการ์เท่านั้นที่อื่นไม่สามารถพบเห็นได้พวกมันมีขนาดความยาวอยู่ที่ห้าสิบหกเซนติเมตรและจะสังเกตว่ามันจะมีส่วนหัวโดยเฉพาะด้านหลังที่ใหญ่และดูแหลมคมคล้ายกับหัวของค้อนมีขนตามลำตัวนั้นจะเห็นเพียงสีเดียวนั่นก็คือสีน้ำตาลอาศัยและหากินตามแหล่งน้ำจืดโดยเฉพาะตามลำธารที่มีน้ำไหลช้าๆรวมไปถึงตามชายฝั่งทะเลสาบและหนองบึงมันจะกินอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกบหอยกาบปลาและสัตว์น้ำต่างๆเป็นอาหารนะฮะซึ่งนกหัวค้อนก็จะเป็นนกที่สร้างรังขนาดใหญ่มากบนต้นไม้โดยตัวผู้และตัวเมียก็จะช่วยกันสร้างรังจากกิ่งไม้โดยรังอาจจะมีขนาดใหญ่ได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรและนกคู่หนึ่งเนี่ยอาจจะสร้างรังได้มาก สี่ถึงห้า รังและหากพวกมันจับกลุ่มรวมกันก็จะมารวมกันเต้นระบำเป็นภาพที่สวยงามและเมื่อมันสร้างรังเสร็จใหม่แล้วอาจจะมีนกหัวค้อนตัวอื่นเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือร่วมอาศัยในลักษณะแบบนิคมได้อีกด้วย รังนกนางแอ่น เมื่อพูดถึงรังนกนางแอ่นนะฮะบางคนอาจจะรู้จักและอีกหลายต่อหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่บางคนก็เคยรับประทานมาแล้วและหลายต่อหลายคนก็ยังไม่เคยรับประทานเพราะเราก็คงได้ยินกันมาบ้างว่ารังนกนางแอ่นนั้นมีราคาที่แพงโดยนกนางแอ่นนะฮะจะมีลำตัวค่อนข้างเล็กเทียบเท่ากับนกกระจอกเลยโดยพวกมันจะมีขนสีเทาเข้มค่อนไปทางดำขนบนปีกและขนที่หางนั้นจะมีสีดำกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในประเทศต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศซึ่งนกนางแอ่นนะฮะเวลาที่พวกมันสร้างรังนั้นมันจะสร้างรังด้วยน้ำลายนะฮะคุณผู้ชมโดยจะถูกผลิตจากต่อมน้ำลายโดยตรงซึ่งก็จะมีปริมาณมากเมื่อเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์โดยปกติแล้วพวกมันจะทำรังและวางไข่ตลอดทั้งปีแต่ในช่วงที่ทำรังและวางไข่มากที่สุดก็อยู่ที่ระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมีนาคมนะฮะซึ่งรังที่ทำด้วยน้ำลายเมื่อรังแห้งแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกับเจลาตินแข็งๆกว้างประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตรมีความลึก สอง เซนติเมตรไว้สำหรับวางไข่ครั้งละประมาณ สอง ใบต่อรังโดยนกนางแอ่นจะใช้เวลาสร้างรังในแต่ละรังนะฮะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันและถ้าพวกมันทำรังครั้งแรกแล้วถูกคนเก็บไปนกตัวเมียเนี่ยก็จะสร้างรังใหม่อย่างรวดเร็วเป็นครั้งที่สองแต่ถ้ารังที่สองถูกเก็บไปอีกนกนางแอ่นทั้งตัวเมียและตัวผู้ก็จะช่วยกันสร้างรังใหม่เป็นครั้งที่สามซึ่งปกติคนที่เก็บรังนกนางแอ่นก็จะเก็บเพียงสองครั้งถึงสามครั้งก็จะปล่อยให้นกนางแอ่นวางไข่และแพร่พันธุ์ต่อไปเพื่อเป็นการไม่ให้สูญพันธุ์นั่นเอง นกกระจิบหางยาว นี่คือนกกระจิบหางยาวหรือนกกระจิบธรรมดานะฮะ โดยมันมีฉายาว่านกช่างเย็บหรือช่างปะใบไม้ และก็สมชื่อกับมันจริงๆ เพราะนกกระจิบหางยาวนะฮะ จะสร้างรังโดยการใช้จะงอยปากเย็บใบไม้เข้าด้วยกัน โดยก่อนจะสร้างรังนั้น นกกระจิบหางยาวก็จะทำการสำรวจหาใบไม้ที่แข็งแรง เช่น ใบฝรั่ง ใบมะม่วง ที่อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร และหลังจากนั้นมันก็จะบินหาเส้นใยพืช ไม่ว่าจะเป็นฝ้าย หญ้า ใยแมงมุม หรือแม้แต่เส้นด้ายหนาๆที่มนุษย์วางไว้ แล้วมันก็จะคาบเส้นใยเหล่านั้นเนี่ยมาเย็บใบไม้ หนึ่งถึงสาม ใบเข้าด้วยกัน โดยจะใช้จะงอยปากเจาะรูเล็กๆที่ขอบใบไม้ พร้อมกับคาบเส้นใยร้อยใบไม้เข้าด้วยกันให้เป็นทรงกลวย และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะบินหาวัสดุนิ่มๆเพื่อมาบุในรังของพวกมัน จนเป็นรังบ้านที่แสนอบอุ่นอย่างที่เห็นในภาพ โดยนกกระจิบหางยาวก็จะฟักไข่ในรังครั้งละประมาณ สองถึงห้า ฟอง แม่นกก็จะกกอยู่ในรังพร้อมกับเฝ้าระวังภัยอย่างนักล่าไม่ว่าจะเป็นงูและนกตัวอื่นและเมื่อเวลาผ่านไปประมาณสองสัปดาห์นะฮะลูกนกก็จะเริ่มฟักออกมาจากไข่แม่นกก็จะล่าเหยื่อเช่นหนอนแมลงมาป้อนให้ลูกกินเป็นอาหารเรียกได้ว่าเป็นนกขนาดเล็กที่สร้างรังได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆ รังนกจาบสังคม และสำหรับนกจาบสังคมหรือนกกระจาบสังคมนะฮะมันเป็นนกขนาดเล็กที่อาศัยอยู่เฉพาะภูมิภาคแอฟริกาใต้พบได้ทั่วไปในแอฟริกาบอตสวานา นามิเบียโดยศูนย์กลางที่แพร่กระจายพันธุ์ก็คือจังหวัดนอร์เทิร์นแคปในแอฟริกาใต้นั่นเองซึ่งจุดเด่นของนกชนิดนี้นะฮะก็คือพวกมันนั้นจะสร้างรังที่ใหญ่มากและที่เห็นมีหญ้าอยู่บนต้นไม้นั้นนะฮะไม่ใช่มีคนนำมันขึ้นไปไว้นะฮะคุณผู้ชมแต่มันคือรังนกขนาดใหญ่ต่างหากล่ะพวกมันมักจะสร้างรังขนาดใหญ่มากจนทำให้ต้นไม้โน้มตัวต่ำลงหรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือหักไปเลยโดยรังของพวกมันนั้นมีความโดดเด่นมากจนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยก็ว่าได้และทราบไหมครับว่ารังของพวกมันที่เห็นกันอยู่เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตันกว้างประมาณหกเมตรและมีความสูงสามเมตรซึ่งจะแยกย่อยเป็นรังเล็กรังน้อยมากกว่าหนึ่งร้อยรังและรังขนาดใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยจะมีนกอยู่รวมกันถึงสี่ร้อยตัวเลยทีเดียวและเมื่อนกกระจาบสังคมตายลงนะฮะรังของพวกมันนั้นก็ยังคงไม่ถูกทำลายแต่จะมีนกรุ่นต่อไปเข้ามาอาศัยอยู่แทนพร้อมกับปรับปรุงซ่อมแซมไปเรื่อยๆและส่วนใหญ่แล้วรังที่สร้างหนึ่งครั้งนะฮะมักจะอยู่ได้เป็นเวลาหลายปีโดยนกชนิดนี้จะสร้างรังจากวัสดุธรรมชาติหลายอย่างและจะเริ่มทำโครงสร้างจากกิ่งไม้จากนั้นแล้วเนี่ยก็จะตกแต่งภายในด้วยหญ้าและขนนกและนอกจากนี้แล้วนกแต่ละตัวก็จะสร้างห้องส่วนตัวอยู่ซึ่งจะมีทางเข้ายาวประมาณสิบนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วและก็จะล้อมด้วยด้ามแหลมของฟางเพื่อป้องกันงูเข้ามาแต่ในกรณีที่นกมีคู่แล้วนะฮะพวกมันก็จะอยู่ห้องของตัวเองส่วนนกตัวอื่นที่เหลือก็จะอยู่ที่ห้องรวมซึ่งก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ ตัว โดยประโยชน์ของการทำรังแบบนี้นะฮะก็เพื่อช่วยให้นกกระจาบสังคมนั้นไม่ต้องย้ายถิ่นฐานบ่อยๆเนื่องจากอุณหภูมิในทะเลทรายค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองและประโยชน์อีกอย่างของการทำรังขนาดใหญ่แบบนี้ก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสให้พวกมันนั้นรอดจากอันตรายที่มาจากนักล่าเนื่องจากทางเข้ารังจะอยู่ด้านล่างนะฮะทำให้ยากต่อการสังเกตของนักล่านั่นเองในขณะที่สัตว์ตัวอื่นจะหาผลประโยชน์จากรังขนาดใหญ่แบบนี้โดยการขึ้นไปบนรังขนาดใหญ่โดยจะไม่กระทบต่อนกกระจาบสังคมซึ่งแร้งแอฟริกาก็เป็นที่รู้จักกันว่ามันชอบขึ้นไปอยู่บนรังของนกกระจาบสังคมส่วนนกฟินหัวแดงก็มักจะยกครอบครัวของมันนั้นเข้าไปอยู่ในห้องที่ว่างเช่นเดียวกับเหยี่ยวที่มักจะมาฆ่าเจ้าบ้านถึงถิ่นเลยทีเดียวแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของรังขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะเมื่อเกิดฝนตกหนักและมีแสงแดดไม่เพียงพอต่อการระเหยความชื้นและน้ำอาจจะทำให้รังของพวกมันนั้นตกลงบนพื้นได้เนื่องจากต้นไม้แบกรับน้ำหนักไว้ไม่ไหวนั่นหมายความว่าพวกมันต้องเริ่มสร้างรังใหม่อีกครั้ง นกเพนดูลิน นี่คือนกที่ได้รับฉายาว่านกนักออกแบบทางเข้าพิศวงโดยนกเพนดูลินเทานะฮะเป็นนกตัวเล็กที่มีขนาดเพียง แปดถึงสิบ เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งก็จะมีนักล่าตามธรรมชาติจ้องจะเล่นงานมันอยู่เป็นประจำโดยตัวมันเองนั้นไม่สามารถสู้ได้เพราะมันตัวเล็กเกินไปและอาหารของนกชนิดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแมลงและสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าตัวของมันโดยนกชนิดนี้นะฮะมักจะสร้างรังบนต้นไม้ที่มีลักษณะห้อยลงมาเพื่อให้ห่างไกลจากนักล่าที่จ้องจะเล่นงานมันไม่ว่าจะเป็นงูและสัตว์ตัวอื่นมันจึงต้องคิดค้นหาวิธีสร้างรังที่มีความปลอดภัยแก่ตัวของมันเองและลูกน้อยโดยรังของนกชนิดนี้นะฮะจะมีลักษณะทางเข้าสองทางอย่างในภาพที่เห็นนั่นก็คือทางแรกก็คือทางเข้าของจริงที่จะอยู่ข้างบนส่วนอีกทางจะเป็นทางเข้าหลอกที่อยู่ข้างล่างซึ่งไอตัวทางเข้าหลอกนะฮะจะมีลักษณะโดดเด่นเห็นแต่ไกลและนักล่าตัวไหนที่เห็นเข้าก็ตามก็จะพยายามเข้ามาที่ปากทางเข้าทางหลอกนี้ตลอดแต่พอมันยื่นหน้าเข้าไปเท่านั้นแหละมันก็รู้ทันทีว่ามันคือทางตันซึ่งนักล่าเองก็คงงงไม่น้อยและต่างพากันถอดใจจนถอยไปเองในที่สุดซึ่งเหตุผลที่มันสร้างทางเข้าเป็นทางตันแบบนี้ก็คือจะทำให้นักล่าเข้าใจผิดว่าในรังไม่มีอะไรและทางเข้ารังจริงๆก็คือเล็กมากเหมาะแก่การเป็นเจ้าของรังเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในรังได้และก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะว่านกชนิดนี้เนี่ยมันตัวเล็กมากและไม่สามารถสู้กับใครเขาได้มันจึงใช้วิธีคิดค้นและออกแบบรังที่มีความปลอดภัยสูงนี้ขึ้นมาแทนแหมเรียกได้ว่าเป็นนกที่ฉลาดมากเลยจริงๆนะฮะ